นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้น กลับทางพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของของศาสนาธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้พุงข้าทั้งหลายขอวิสัชนาธรรมวินัย คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวว่า จะรู้เข้าเงียนเดียงสาก็วัดปฏิบัติต่อไป เท่าที่จะประพฤติปฏิบัติได้ ฉะนั้นธรรมะ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าขั้นต้น คือเรามนุษย์นาคคุดอินพรหมเกิดมาโลกสามนี่นั้น ท่านเกิดมาตั้งอยู่โลกสามเป็นที่อยู่ของมวลมนุษย์ ทั้งหญิงชายทั้งน้อยใหญ่ บกและน้ำ ฉะนั้น เมื่อสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น มาเอาพระพุทธ เป็นสรณะที่พึ่งพระธรรมเป็นสรณะที่พึ่ง พระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายมาเป็นสรณะที่พึ่ง ทางประกอบเข้าทางศีลธรรมศีลห้าศีลแปดกรรมบถสิบเป็นเครื่องประดับเข้าอีก อันนี้ข้อมูลบริบูรณ์ทุกสิ่งอย่าง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามนี้ ได้ชื่อว่ารัตนะสาม รัตนะแปลว่าแก้ว แก้วดวงเลิศประเสริฐในโลกสาม ไม่มีแก้วใดที่จะเสมอเหมือนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นเมื่อ โลกมนุษย์นาคพุทธอินพรหมในโลกสามมาเอาแก้วทั้งสามดวงนี้ เป็นเครื่องประดับเป็นสรณะที่พึ่งแล้วนั้น อบายไม่ได้ไปไฟนรกไม่ได้ไหม้สิ้นแสนกัป ดับขันแล้วจะมีตั้งแต่สุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปเบื้องหน้า ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานพ้นทุกโลกสงสารอวสานสุดท้าย พบชาติในการท่องเที่ยวโลกสาม อันนั้นแหละ จากนั้นก็ ฉะนั้นเมื่อ โลกมนุษย์ ไม่มีพุทโธธโมสังโฆเป็นที่พึ่งแล้ว ได้สวได้ชื่อว่า อมนุสสธรรมโม แปลว่าเป็นมนุษย์ตั้งแต่ร่างกาย ส่วนจิตใจนั้นเป็นสัตวะแปลว่าเป็นผู้คล้องอยู่ด้วยความอยากและความหลง เป็นสัตว์โลกอยู่ เป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเสดสาร เพราะเครื่องกันกองกิเลสพุทโธธโมสังโฆศีลห้า ศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดอันนั้นเป็นเครื่องกันกองกิเลสเป็นเครื่องล้างบาปไม่แม่ ได้ชื่อว่าอมนุสสธรรมโม เมื่อมนุษย์ทั้งหลายหญิงชายเหล่านั้น มาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสระที่พึ่งดีแล้วนั้น พร้อมทั้งมีศีลธรรมเป็นเครื่องขยำเข้าเอกเป็นเครื่องขัดเกลาเหลากิเลส ความชั่วช้าละมกทั้งหลายทั้งปวงนั้น ออกจากใจ อยู่ทุกเมื่อไม่ลดละเช้าเย็น กราบไหว้ พุทโธธัมโมสังโฆ นั่งสมาธิบูชาอยู่เป็นนิจ ไม่ลดละตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติน้อมเอาแก้วทั้งสามดวงมาฝังไว้ที่จิต ต่อไปนานเข้าจิตนี้นั้น เมื่อเราฝึกฝนอบรมให้แน่นนิด ไม่ลดละ ทุกวันคืนประกอบกันอยู่อย่างนั้นหนักเข้าจิตของเราจะพลอยเป็นแก้วแก้วพุทโธแก้วธัมโมแก้วสังโฆ แก้วทั้งสามดวงนี้นั้นจะนำดวงจิตเข้าสู่อุปาจารธรรม เมื่อแก้วสามดวงลงสู่อุปาจารธรรมแน่นแฟ้น แก้วสามดวงจะบันดาลให้รู้เห็นว่า ภพชาติสังขารเกิดมาในโลกสามนี้นั้น เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแท้แน่นอน นั่นแหละแก้วสามดวงจะบันดาลสอนจิตให้รู้ จิตทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งแจ้งสิ้นสงสัยไตรวัฏโลกธาตุ ไม่มีอะไรเป็นของของโลกคือหมู่สัตว์แน่นอน เป็นแต่สมบัติปัจจัยเครื่องอาศัยชั่วคราว ไม่นานหนอก็จะจากกันไปด้วยกันด้วยกันหมดเสียสิ้น นั่นแหละนอกจากนั้นแก้วทั้งสามดวงจะบันดาล มรณะกรรมฐาน อสุภกรรมฐานสุญญตกรรมฐานมาสอนอีก บันดาลให้เห็นในขณะนั้น เมื่อเห็นแล้วแก้วทั้งสามประการแนะนำคำสอนจงศึกษา ธรรมะของจริงดีเลิศประเสริฐเป็นอย่างนี้ ท่านเจ้าเกิดเจ้าตายพบน้อยพบใหญ่ ตามตามสูงสูงลุ่มลุ่มดอนดอนนั้น ก็ล้วนแล้วแต่มาได้สมบัติอันกันดารชาติความเกิดกันดารกันดารเพราะความเกิดชราความแก่กันดารพยาธิกันดารมรณะความตายกันดาร กันดารเพราะมันทุกข์โทษภัยน้อยใหญ่ ไม่มีสิ่งใดที่จะเสมอเหมือนท่านจงศึกษา ผลสุดท้ายตลอดถึงมรณภาพ ตายลงไปอสุภะมรณะเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วจงศึกษาเมื่อศึกษาจริงแจ้งชัดแล้ว จงปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่า สังขาร ขันธ์ภพชาติน้อยใหญ่ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราดอก เป็นแต่สัมภาระปัจจัยเคียงอาศัยชั่วคราวจงปล่อยวาง เมื่อจิตเห็นจริงแจ้งชัดอย่างนั้นเรามาอยู่กับของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราจิตก็ปล่อยวางลื้อถอนอุปทานเชื่อมยึดมั่นถือขันธ์ว่าธาตุขันธ์เป็นตนตนเป็นธาตุขันธ์ไม่ใช่ เป็นแต่ของอาศัยชั่วคราวจิตก็ปล่อยวางลื้อถอนเที่ยงลอยลัดผูกมัดออกจากดวงจิตด้วยเวชาตัณหานั้นเมื่อลื้อถอนออกจากดวงจิตได้หมดแล้วนั้นจิตนั้นวิลาโสปราศจากทุลีเกี่ยงสมองเขโมเป็นสุขอังกเกษมราชภัยไกลจากสงสารนั่นแหละ ข้อสำคัญมั่นหมายผู้ที่มาถึงแก้วทั้งสามประการเป็นสนะที่พึ่งเดียวนั้น อันนั้นแหละอบายไม่ได้ไปไฟนรกไม่ได้ไหมสิ้นแสนกับแยกเจงพุทเทนะเสนะเตกเมสันติอบายไม่ภูมินรชาติหญิงชายทั้งหลายเมื่อมาเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสนะที่พึ่งเดียวนั้น อบายไม่ได้ไปไฟนรกไม่ได้ไหมแม่ผีสางคังแดงยักษ์โขโมเล อยู่ในโลกสงสารนั้นมันจะมีผีร้ายอะไรทุกส่วนหน้าเข้าใกล้ไม่ได้ห่างไกลเดี๋ยวเห็นบุคมองเห็นบุคคลผู้มีแก้วทั้งสามประการเป็นเครื่องประดับแล้วเหมือนมองเห็นกองไฟใหญ่ลุกลุ่งโลดอยู่นะ มองด้วยตาก็ร้อนร้อนตาร้อนใจได้ยินคำพูดเขาเหล่านั้นก็ร้อนหูร้อนใจเป็นไฟแผดเผา เพราะแก้วทั้งสามดวงนี้เป็นแก้วดวงเด่นดีเลิศประเสริฐแท้เหมือนกันกับพระจันทร์วันเพ็ญยังท้องฟ้าสว่างแต่นั้นอันนี้แหละข้อสำคัญมันหมายแต่นั้นเราท่านทั้งหลาย จงน้อมเอาแก้วทั้งสามประการมาไว้เป็นสถานที่พึ่งเศร้าเย็นกราบไหว้เสร็จแล้วก็นั่งบูชาบริกรรมพุทโธ ธัมโมสังโฆอยู่ประจำที่จิตใจ เมื่อทำอย่างนั้นเป็นนิจต่อจากนั้นไปจิตใจนั้นเป็นปราชญ์สลัดโลกสิ่งทางปวงจิตใจนั้นอยู่กับปราชญ์ก็จะมีแต่ความเยือกเย็นสบายดี อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมายฉะนั้นครั้งพุทธกาลโน้นมีพราหมณ์สองตระกูลเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันเกิดมานั้น พ่อแม่ทั้งสองผูกสัญญาหมายมั่น เป็นเพื่อนที่รักสุดยิ่งซึ่งกันและกันมานั้น ตอนจากนั้น เพื่อนคนหนึ่งไปประสบพบปะกับพราน กระดานหยาบ เขาเหล่านั้นถือผีผ้าผีหมอผีโกหกตกไม่เที่ยวโดที่ดาผียักษ์ผีโขโบเลนะผีด้ามผีแก่ผีเมธรณีผีขี้เหล้าผียา หัวไก่ ไก่เหล้าไห้ไก่โตนั่นแหละ แล้วเลยไปเย้าไปยากับเขาสำคัญว่าเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้มาพาคนไปร้ายได้ เพื่อนคนหนึ่งไปพบกับปราชญ์ราชเมธีใจดีมีศีลธรรมแล้วก็เลยประพฤติปฏิบัติตามปราชญ์นั้นเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเย็น เดินจงกรมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญเราก็เดินจงกรมเดินภาวนานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ตั้งใจเป็นบุญเป็นกุศลชนิดไม่นานจิตก็รวมลงสู่ภวังคภพอันแน่นแฟ้นลูกจึงเห็นแจ้งทุกสิ่งอย่างได้บรรลุริยโตธรรมธรรมอันยิ่งใหญ่เลิศประเสริฐเกิดขึ้นที่จิตคือพระโสดาผล นั่นแหละแน่นอนต่อจากนั้นสองเพื่อนก็เป็นพ่อค้าใหญ่นะเป็นพ่อค้าใหญ่ถึงกระการสมัยจะไปขายของเมืองเวสาลี แต่ทางที่เดินผ่านดงใหญ่นั่นไปก็ ไปด้วยกันดารกลางดงนั้นเขาสร้างหอผีใหญ่ไว้ เพื่อนทั้งสองไปถึงแล้วคนถือผีก็เตรียมเหล้ายาเหล้าไหไก่โตนะไปด้วยไปถึงนั่นก็เลี้ยงเจ้าโกนะหลานมาถึงแล้วขอพึ่งพิงอาศัยกินเหล้ากินยาที่เป็นกัญชาสนุกสนานแต่ว่าอ่าไม่เป็นไร มาเถอะว่า กินเองเองสบายโยกับโกนะ บักนั่นมันอะไรล่ะอันบักนั่นมันถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เออเอาไปไปนอนนอนใต้ลมใต้ใหญ่นั่นข้ามมาเสียยักษ์ใหญ่มากินตาย เออเอาละอย่างนั้นไม่เป็นไร ตอนนั้น ไอ้คนถือผีก็เข้านอนหอโถงใหญ่ ที่เขาสร้างไว้ปากลงนั้น ไอ้ถือพุทธถือธรรมถือสงฆ์ไปนอนใต้ร่มไทรใหญ่ ถึงแล้วก็ปูผ้ากราบไหว้พุทโธธัมโมสังโฆสนังสามิ เสร็จแล้วก็ เอาเข้าที่นั่งภาวนาขาขวาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรงดำรงสติมั่นสัพนะบริกรรมพุทโธ เป็นอารมณ์ของสติไม่นานจิตก็วางกาย รวมลงสู่ภวังคภพแน่นแฟ้นมีอารมณ์เดียวเป็นเป็นที่พึ่งของจิตนั้น ต่อจากนั้นหนึ่งทุ่มเสือ ยักษ์ใหญ่มาแล้ว มาว่าเจ้าโปเจ้าโปเออ เพราะว่ามนุษย์สองคนมาที่นี่ใช่ไหมเล่า ใช่ แต่คนหนึ่งเป็นคนของกูนะ โยกับกูนี่ ไม่ให้กินอ่าไม่กินวะ ไปกินบักนอน บักมันไม่ถือ เรามันถือพุทธถือธรรมถือสงฆ์ไปกินโนนมันจะนอนใต้ต้นต้นใต้ต้นไทรใหญ่นอนไปเลย ไปแล้วด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นบันดาลเข้าของเงินทองเป็นงะเป็นใบไม้หมดเป็นไม้แห้งหมดตัวคนนั้นเป็นตอไม้ นะไฟบายเป็นไฟไหม้ หาที่ไหนก็ไม่มีคิดแล้วก็มาไอ้ปูปูฮะ มันตัวสันนี่ เอากินบางนี่แหละไม้ไม่ก็ฟังเสือยักษ์ใหญ่มันขึ้นไปกระซากลากมาเอาพอกินเลยนะ ผีใหญ่ก็รักษาไว้ไม่ได้ ได้แหละกินหมด เดี๋ยวจะเสียกระโหลกศีรษะนั่นอะไรกระจกกินหมดเนี่ยเอาเท่านี้แหละของแกนะฉันไม่เอา ต่อจากนั้นเสือโคร่งใหญ่นะเสือยักษ์ใหญ่ มันมาต้นแรกมันก็ร้องมามาว่า ร้องมานะเสียงยันยาน ที่นี่เมื่อได้กินมนุษย์อิ่มแล้วมองว่า ท้องมันเต็มอาหาร นั่นแหละเข้าดงใหญ่ไปเรียกเดินเช้ามาไอ้คนถือผู้นั้นก็สบาย จิตถอนแล้วก็ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็มาเจ้าปูเจ้าปูอ่ะ เพื่อนไปไหนเนาะ อ๋อเสือยักษ์ใหญ่มากินทำไมไม่รักษาแล้ว รักษาไว้มันก็ไม่ฟังไม่ก็ซากลาไปกินเลยไอ้แกเนี่ยเป็นคนโกหกหลอกลวงเขาสำคัญมั่นหมายว่าเป็นที่พึ่งของโลกคือหมู่สัตว์แต่คนโง่เขาบปัญญานั้น หลงว่า ผีนี่เป็นที่พึ่งอันดีเลิศประเสริฐแท้แต่แล้วฟังแต่ว่าผีผีนี่สวดซ่าละมกในโลกที่สุด นั่นแหละโกหกหลอกลวงเขาทั้งนั้น อันนี้แหละเอามาหลอกลวงเขากินว่าดีอย่างโน้นอย่างนี้อาศัยกินเหล้าไหไก่โตนะที่เป็นพันซาสุรายาเมาไปมาทางเศรษฐฉะนั้นวันนี้ถ้าแก่ดีกับเรานะสู้กันวันนี้ไฟเผาเลยนะไฟเผาหอสูมทิ้งหมดเสียสิ้น นั่นแหละผีใหญ่เข้าดงใหญ่เลยไปเลยไม่เลี้ยวหลังนั่นแหละสู้อันนี้ไม่ได้ สู้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้ นั่นแหละคนที่ถือผี ก็ถือพุทธนะกันอย่างนั้นเมื่อเดินทางไปนั้น เตรียมของได้หมดแล้วเข้าสู่ดงใหญ่ไปถึงระหว่างโน้นกลางดงใหญ่ เป็นด่านที่เสือยักษ์ใหญ่มันรอถ้ากินก่อนเอกนั่นแหละไปพอไปถึงที่นั่น ไอ้เจ้านี่ก็แบ่งของออกให้คำบังสกุลไว้นั่นเสียก่อนเสร็จแล้วก็ออกเดินทางนะพระพุทธธรรมบันดาลบันดาลตาใหญ่ เหมือนพระที่ขึ้นขึ้นสู่ท้องฟ้าใหม่แดงจ้าใหญ่นะเขี้ยวก็ใหญ่ยาว นั่นแหละเสือยักษ์ทั้งหลายให้แล้วกลัวผีใหญ่ซึ่งเขาลงหมดเสียสิ้นนี่ด้วยอำนาจผู้ถือพระพุทธปธรรมสงฆ์ผู้บำเพ็ญบุญกุศลวัดให้เกิดมีอย่างนั้นผลสุดท้ายก็สุขโตไปดีนะสุขทัสสะไม่มีภัยละเวนไปถึงสถานนั้นก็กลับมากลับไปกลับมามีความปลอดภัยสบายดีอันนี้แหละคนถือผีเป็นที่พึ่งกับถือพระพุทธปธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่งชนะกันอย่างนั้นนะเมื่อเดินทางไอ้ถือผีตายแล้วไปเกิดเป็นผีนะเจ้านะตายแล้วไปเกิดเป็นผีตายจากผีก็ลงนรกท่านแหละพ้นนรกมาก็เป็นเปรตเป็นผีไม่มีอะไร จะพาเป็นดวงใจนั้นเป็นคนดีอีกไม่มีหมดเพียงแต่นั้น นั่นนะได้เรื่องมนุษย์สุญญตะสูญจากภพชาติที่เป็นมนุษย์เท่านั้นไม่มีนั่นแหละผู้ถือพุทธถือธรรมถือสงฆ์เป็นสนะที่พึ่งบุคคลเหล่านั้นนะ ได้ชื่อว่าเมื่อสิ้นชีวิตสังขารแล้วเพราะหมดสันตติเที่ยงสืบต่อสังขารร่างกายนั้น ดวงใจนั่นไม่ตายเพราะดวงใจนั้นฝึกฝนอบรมดีแล้วอยู่กับปราชญ์คือพุทโธธัมโมสังโฆมีแต่ความสุขละเริงบันเทิงใจ นั่นแหละเมื่อดับขันแล้วปราชญ์คือพุทโธธัมโมสังโฆและบุญกุศลนั้นจะนำพาดวงจิตปราชญ์นั้น ไปสู่สุคติสวรรค์หกประเทศไปอยู่สถานที่สะอาดล่าเริงบันเทิงมีแต่ความสุขสำราญเบิกบานใจ นั่นแหละ เพราะอำนาจพระพุทธวัดปฏิบัติที่ชอบถูกต้องทุกสิ่งอย่างอันนี้ข้อสำคัญมันหมาย อันนี้หลวงพ่อ ออกบวชตั้งแต่เก้าสิบนะพ่อแม่เขาถือผีไปด่าว่าเออด่าว่าเลยให้เขาหยุดเขาก็หยุด แต่หยุดแล้วพี่น้องฟลังปลายทั้งหลายเหล่านั้นพวกถือผีนะใจขาดแล้วหาใครจะหามโรงเรียนไม่มีนะด่าว่ากันเลยสนั่นหวั่นไหวนี่อันนั้นแหละอำนาจผีเป็นอย่างนั้นบรรดาในคนตัวโลกลำลำงเมียดเกียดสั่งนะรังเกียจไม่มีความพอใจใฝ่ฝันจะเลย นั่นแหละผีมันเป็นอย่างนั้นส่วนผู้ถือพุทธธรรมสงฆ์อย่างนั้นมีศีลธรรมเป็นเครื่องประดับได้ชื่อว่ามนุษย์ธรรมโมเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสมนุษย์ธรรมโมเป็นผู้มีธรรมเป็นผู้เครื่องนำออกจากทุกโทษภายน้อยใหญ่มนุษย์ธรรมโมเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องล้างบาปนะ มนุษย์ธรรมโมเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาสมบัติศาสตร์ภพที่เป็นมนุษย์ไว้ ไม่ตกไปโลกที่ชั่วคงที่ก้าวหน้าพ้นทุกข์ไปถึงปรมัตถสุขทุกนิพพานเป็นอยู่แล้วนั่นแหละข้อสำคัญมันหมายฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจงโอปนายโกนไม่เทใจนักใคร่ในธรรมะ น้อมเอาพุทโธธัมโมสังโฆศีลธรรมคำสอนพระเจ้า ไปเป็นเครื่องประดับฝึกหัดอบรมจิตใจของตนตรงต่อหลักธรรมะต่อจากนั้นไปก็จะมีแต่ความสุขความเจริญงอกงาม ภัยบนผลสุขในศาสนาธรรมะคำสอนพระเจ้าทุกเทวราธิการ นัยยะดังรับประทานวิสัชนามา ก็สมควรแจกละเวลาขอยุติการลงไว้แต่เพียงนี้